สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ มื้อนี้สาวหม่องย่างไปนาพี่น้องค่ะ เห็นเห็ดปวกอยู่กับเทิงโพนพอดีค่ะ เป็นโพนปวกนะคะ สาวหม่องก็เห็นมาพอดี ดอกเดียวค่ะ อีกดอกน้อย บงขี้กือกินเบิด สาวหม่องเก็บมาแล้วสาวหม่องสังเกตเห็น เพิ่นสิเป็นสปอร์เม็ดเล็กๆน้อยๆ พี่น้องเห็นบ่ เป็นผงๆนะคะ นี่เป็นผงๆ เป็นแบบขาวๆนะคะ นี่ล่ะเป็นเห็ดที่แก่ สามารถเฮ็ดไปเพาะเชื้อได้พี่น้อง อันนี้สาวหม่องก็บ่ได้หมักได้หยังดอกเด้อค่ะ เฮ็ดเชื้อสดเลยพี่น้อง สาวหม่องสิเอาไปใส่กับโพนปวกที่มีปวก เห็ดปวกชนิดนี้ต้องใส่กับโพนปวกใหญ่เด้อค่ะ ปวกใหญ่ที่เป็นโพนสูงๆนะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเห็ดปวกตาดเด้อค่ะ นี่สาวหม่องก็สิเอาไปใส่ให้ปวกเข้าไปกิน บัดนี้เพิ่นกินแล้วก็เพิ่นก็เอาสปอร์เห็ดลงไปสะสมไว้ในฮังข้างล่าง ก็สิเป็นเห็ดให้เฮากินปีหน้า ฟังเบิ่งสิเกิดบ่ เดี๋ยวสาวหม่องสิพาเอาเห็ดไปใส่เด้อค่ะ พาพี่น้องเฮาลัดไปสระเลยเด้อค่ะ ฟังสระหน่วยก่อนพุ้นล่ะพี่น้อง หน่วย 2 ค่ะ อันนี้สระหน่วย 2 เว้าผิดเด้อว่าหั่นนะพี่น้อง อันนี้สระหน่วย 2 สระหน่วยแรกอยู่ทางพู้นพุ้นนะ ไกลๆพุ้นนะค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิไปใส่ทางพุ้นค่ะ พาพี่น้องตามสาวหม่องมาเลยค่ะ ข้าวกำลังงามเลยค่ะ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้อนะพี่น้อง ใส่บ่ได้ น้ำไหลตลอดค่ะ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกแฮง พาย่างพี่น้อง ก่อนสิฮอดฝั่งสระหน่วยพุ้นกะ พาพี่น้องเบิ่งข้าวนำค่ะ เลาะเบิ่งข้าว ข้าวกำลังงาม มีหญ้าแหน่น้อยๆค่ะ ประปราย หัวคะน้าก็ขาดพี่น้อง เอาบ่อยู่ น้ำหลายๆค่ะ ฝนตกบ่อย น้ำไหลรั่วๆๆๆเลยค่ะ พุ้นนะ หัวคะน้าขาดเป็น 2 เมตรพุ้นนะคะ ไป เดี๋ยวเฮาสิย่างไต่ลงไปเลยเด้อค่ะ ย่างไต่ลงไปเลยพี่น้อง เหยียบถุงปุ๋ย เหยียบไปจักหน่อย ขึ้นมาแล้วค่ะ เพราะว่าฝั่งสาหน่วยพุ้น อันมีโพนปวกนะพี่น้อง สาวหม่องก็เลยสิเอาไปใส่ เพราะว่าสาหน่วยพุ้นกะปลูกต้นยางไว้หลายค่ะ ปลูกไว้ปีก่อน ได้ 2 ปีแล้วล่ะค่ะ ต้นยางสาวหม่อง ก็เลยเห็นโพนปวก ก็เลยสิเอาไปใส่ เพราะว่าโพนปวกยังมีปวกแล่นอยู่นะคะ ก็เลยอยากใส่ซั่นเด้ สาวหม่องก็เลยเอาไปใส่ ถ้าใส่โพนปวกที่บ่มีปวกอย่าไปใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิบ่ได้ผล อันนี้โพนกระท่อมเก่าตัวนี้ เป็นตามีโพนปวกเนาะ สาวหม่องว่าสิเอาต้นยางมาปลูกเทิงโพนกระท่อมเก่าอยู่พี่น้องนี่ ดีดี เป็นตาเกิดเห็ดปวกนะคะ โพนกระท่อมเก่า พอดีขุดสระหน่วยใหม่ สาวหม่องก็เลยย้ายเถียงนาไปไว้อยู่พุ้นค่ะ โพนนี้ก็สิเป็นเฟียง หอบฟางมาไว้เทิงนี่ ยุบเกือบเบิดแล้วล่ะค่ะ ไปพี่น้อง เฮาไปพ้อกันอยู่ฝั่งสาหน่วยพุ้นค่ะ พุ้นน่ะ เป็นอุ้มคุ้มพุ้นน่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่พุ้นเนาะค่ะ โอ้ย มาฮอดแล้วค่ะ ย่างส่ำนี้ก็ฮ้อนพี่น้องเบิ่ง ข้าวเหนียวสาวหม่องกำลังงามค่ะ พุ้นน่ะ เขียวตื้อเลยค่ะ น้ำก็หลาย ไปฮอดฝั่งสาแล้วพี่น้อง นี่โพนปวกอยู่ต่อหน้านี่ละค่ะ เป็นโพนปวกอยู่กับต้นบักหว้า ที่ยังมีแม่ปวกอยู่ ยังมีปวกอาศัยอยู่ แถวต้นนี้ละที่สาวหม่องมาทำความสะอาดตัดหญ้า นี่ค่ะ โพนปวกนี่มีแม่ปวกอยู่พี่น้อง อยู่กับต้นยางพอดีเลย สาวหม่องก็สิใส่ เอาของจกเบิ่ง เพิ่นมีปวกอยู่เด้ สาวหม่องเห็นนะ เดี๋ยวจกให้ฮังปวกมันอันนั้นเลยเด้อพี่น้อง สาวหม่องบ่ได้ถือเสียมมา เดี๋ยวสาวหม่องขอโตจกก่อนเด้อค่ะ แข็งโพดพี่น้อง ฝนก็ตกอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันแข็ง นี่พี่น้องเฮาได้แล้วค่ะ นี่ สาวหม่องเบิกออกนี่ก็จะเป็นจาวปวกเด้อค่ะ นี่ จาวปวกแบบนี้เด้อพี่น้อง จาวปวกที่เป็นราขาวๆขึ้นเยอะเด้อค่ะ นี่ค่ะ จาวปวกเพิ่นเป็นราขาวๆขึ้น อันนี้เฮาก็ใส่เห็ดเลยเด้อค่ะ นี่เห็ดของเฮาอันที่เป็นสปอร์ขาวๆนี่พี่น้อง อันนี้เฮ็ดแบบบานๆเด้อค่ะ ภูมิปัญญาบานๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าปวกก็สิหอมเห็ด เพราะว่าเห็ดปวกชนิดนี้เกิดกับปวกชนิดนี้อยู่แล้วค่ะ เกิดกับปวกใหญ่ชนิดนี้อยู่แล้ว เฮาก็เอาอาหารปวกให้เพิ่นกิน ปวกเพิ่นก็กิน บัดนี้เพิ่นกินไปแล้วเพิ่นก็เอาสปอร์ลงไปในดินนำพี่น้อง เพิ่นก็ซอยแพร่กระจายสปอร์เห็ด เพาะเชื้อเห็ดเนาะค่ะ นี่ เพราะว่าเห็ดปวกชนิดต้องเกิดกับปวกเด้อค่ะ ต้องมีปวกเด้อ ถ้าบ่มีปวกก็บ่เกิดเด้อค่ะพี่น้อง มักเกิดกับโพนปวกคือกัน ปวกใหญ่แบบนี้ละค่ะ ปวกใหญ่ปวกโพนขาวๆเนี่ยพี่น้อง นี่ปวกหัวใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ เฮาก็ใส่วางไปเลยค่ะ วางไปเลย แล้วก็เอาทับไว้จั่งซี้โลดค่ะ เดี๋ยวปวกเพิ่นก็มากิน เดี๋ยวเพิ่นก็สิซ่อมฮังไปเองดอกค่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิซ่อมฮังเพิ่นไปเอง เพิ่นก็สิกินเห็ดให้เบิดเลยค่ะ นะ ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ปวกแบบนี้พี่น้อง ปวกหัวใหญ่ๆ นะคะ นี่ นี่ ปวกหัวใหญ่ๆ นะคะ นี่กะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ สาวหม่องกะมาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เป็นการเรียนรู้ไปในกันนำกันเด้อค่ะ แต่สาวหม่องเห็นเบิ่งคลิป สาวหม่องเห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ สาวหม่องก็เลยลองเอามาเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่ง เพื่อสิได้ผล กะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง การเพาะเชื้อเห็ดเชื้อหยังสาวหม่องกะเอามาใส่กับต้นยางนาบ่อยค่ะ ต้นยางนาอยู่กับฝั่งสาฝั่งสร้างมันก็ใหญ่แล้วล่ะค่ะ ผ่านปีกว่าเกือบได้ 2 ปีแล้วล่ะค่ะ ปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้อง เอาใส่เชื้อเห็ดไป ฟังเบิ่งปีหน้าสิเกิดให้สาวหม่องบ่ โพนปวกเฮาก็ใส่แบบบานๆ นี่ล่ะค่ะ นี่ โพนปวกติดต้นยางนา เฮาลองใส่เบิ่ง ถ้าเฮาบ่ทดลองเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โพนปวกที่มีปวกเด้อค่ะ ก็คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ